ก็ชมกันต่อครับเพื่อนของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว หลังจาก เข้าไหว้หลวงพ่อเพชรกลับออกมานะครับ ผมจะพาชมบริเวณวัดและการเตรียมงาน เขาจะมีบุญงานแข่งเรือ วันที่2ที่3นี้ครับ ที่วัดแห่งนี้เป็นบุญประเพณีของจังหวัดเป็นจุดไฮไลท์ของจังหวัดเขาครับ
ยกตัวนู้นน่ะเอามาไว้ข้างแปะไอ้ข้าง
ก็มีการกำลังเตรียมงานนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเวที ผมไม่แน่ใจเป็นเวทีถาวรหรือเปล่านี่วันนี้เป็นของวง วาเลนไทน์ครับ ก่อนที่งานจะเริ่มจุดไคลแม็กซ์จะเริ่ม ครับ สำหรับ ท่าน้ำวัดท่าหลวงปีนี้น้ำแห้งครับแม่น้ำน่าน ไหลน้อยไหลเอื่อยมาก เพราะว่า มันก็เหมือนฝนแรงเดี๋ยวผม จะพาเดินออก ไปชมที่เขากำลังเตรียม <laughs> เป็นร้านค้าครับส่วนนี้ ทางนั้นก็ลอตเตอรี่ฮะน่าจะเป็นคงเดิม อันนี้ผมจะให้ดูไปเรื่อยๆก็คงไม่ตัดต่อวิดีโอ เครื่องหนึ่งก็อาจจะสั่นนิดๆนะครับเพราะว่า ไม่มีระบบกันสั่นในตัวโทรศัพท์อีกเครื่องเขาก็จะมี ร้านค้าออกมาเรียบ แล้วแต่อยากซื้ออยากขาย นี่เป็นร้านค้าเขาเตรียมงาน ร้านตรงนี้ก็น่าจะได้เปรียบ ตอนนี้เขาปิดไม่ให้รถวิ่งแล้วนะครับ สวัสดีครับ ดูวิวัฒนาการครับก็เอามะพร้าวออกจากลูกทั้งหมดมาใส่ คือหนึ่งลูกครับ มะพร้าว อันนี้ก็เป็นการออกร้านก่อนที่จะมีงานแข่งเรือครับวันที่2ที่3นี้ ร้านเต็มเพลิบเลยครับ คงเข้าใจอันนี้ คู่กับงานวัดนะครับขนมเบื้อง <laughs> ขนมเบื้องก็กำลังแตกครับ มีงานประเภทนี้ที่ไหนก็ มีขนมแบบนี้ที่นั่นครับ อันนี้ก็ยังมีครับ ออเดิร์ฟสมัยใหม่ครับเคบ๊อบไก่ชีส เดี๋ยวผมจะพาชมไปเรื่อยๆแต่ก็คงจะไม่เดินดูทั้งหมดนะครับ ก็จะเดินดูเป็นบางส่วนนะครับ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะหยิบมั่งครับ สอง สาม เจ้าถาด <laughs> เขาไม่ต้องใช้อะไรรองหรอกมั้งครับ แล้วผมจะหยิบยังไงดูนะ เขาใส่เป็นชิ้นละ10 บาทหมดเลยไม่รู้อะไรบ้าง มั่วแล้วครับ เป็น ขนมเขา อันนี้พายถั่วไข่เค็มว่างั้น แล้วนี่ล่ะพายไก่ซอสเกาหลีอะ1 2 3 1 2ได้7 อันแล้วครับคงจะเอาครบ100เหมือนที่เขาเขียน 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วฮะ ผมไม่รู้จะซ้ำมันเดิมหรือเปล่าอันนี้ไม่เอาครับ เอาข้าวโพดเอาครับ ฝอยทองเอาครับ อันนี้เป็นขนมงานวัดนะครับ นี่ครับ จักบาท รถเข้ามาได้แต่รถส่งของแล้วนะครับรถส่วนตัวเขาไม่ให้เข้ามาแล้ว ปิดเรียบร้อย เท่าไหร่ครับพ่อค้า100พอดีบ่ เอาแบงค์ย่อยนะ จะได้ทอน ขอบคุณนะครับ <laughs> เตรียมงานแข่งเรือวัดท่าหลวงครับจะซื้อไปเรื่อยๆดูว่าผมจะได้อะไร เขาก็มาออกร้านเตรียมตัวเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็ขนมเหมือนกัน ปังเวอร์ปังเวอร์ปังเวอร์25 บาท4 ชิ้นแถม1นี่ก็เป็นร้านที่ออกมาออก เกาลักครับ โอ้อันนี้ขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการทำความสะอาดรถ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้เป็นการออกร้านก่อนเตรียมงาน แข่งเรือยาวประเพณีที่จังหวัดพิจิตรนะครับ วันที่2ที่3นี่ผมคงจะให้ดูเป็นบางส่วนนะครับคงไม่ได้ให้ดูหมด อันนี้เหมือนกะละแม กะละแมประมาณนั้น อันนี้ 4 ถาด100ครับ ขนมหม้อแกงครับ ก็ คงจะ ประมาณนี้ครับ ส่วนทางอีกด้านผมไม่ได้เดินไปนะครับ ก็เยอะออกมาออกร้านเยอะ ส่วนงานแข่งเรือ ที่วัดท่าหลวงนะครับ